สวัสดีครับ ผม Bee Thanongsak มารายงานตัวแล้วครับผมวันนี้ชวนมากินข้าวสวยร้อนๆนะครับผมนี่ครับข้าวสวยร้อนๆแกงกะทิไก่ แล้วก็ปลาเค็มนะครับปลาเค็มปลาเค็มปลาเค็ม แล้วก็แตงกวานะครับ นี่ครับแตงกวา พระเอกของงานของเราก็คือน้ำพริกกะปินะครับ มาเริ่มกินกันเลยนะครับผม เริ่มจากราดน้ำแกงกะทิกะปิก่อนน้ำราดราดน้ำแกง กะทิก่อนนะครับผม ราดลงไปในจาน เพื่อไม่ให้แค้นคอนะครับ เอามาครับเรามาชิมกันเลยครับว่าแกงจะอร่อยขนาดไหน อร่อยมากๆเลยครับ แกงกะทินี้เป็นแกงกะทิหน่อไม้ไก่นะครับผม แล้วก็ ยังมีสตอด้วยนะครับผม เหมาะมากๆเลย เดี๋ยวนี้สตอก็ แต่ก่อนนะครับสตอกินเฉพาะคนใต้ เดี๋ยวนี้เริ่มกินแพร่หลายทั่วประเทศแล้วนะครับสตออร่อยมาก มากินไก่นะครับผม อร่อย อร่อยมากๆเลย มาต่อด้วยปลาเค็มนะครับ ต่อด้วยปลาเค็มนะครับ ปลาเค็มอร่อยครับ อืมอร่อย ขนมอร่อย อร่อยมากเลย ตามด้วยแตงกวานะครับผมจิ้มกับน้ำพริกกะปิ อร่อยจริงๆ แกงกะทินี้ น่าใส่น่าจะใส่กะทิจากมะพร้าวด้วยนะครับผมอร่อย มีทั้งหน่อไม้ด้วยนะครับผม หน่อไม้นี่น่าเป็นหน่อไม้ที่ปลูกเองนะครับปลูกเองตามธรรมชาติ อืมอร่อย อืม อร่อยมากๆเลยปลาเค็มครับ ส่วนปลาเค็มตัวที่หานี่กรอบมากๆเลยนะครับผมสามารถกินได้เลย เคี้ยวไปเลยครับ กระดูกแข็งครับไม่เป็นไรกินทั้งกระดูกได้ ข้าวหมดแล้วครับ อิ่มพอดี คลิปนี้คงมีแค่นี้นะครับผม ภารกิจภายในวันนี้สิ้นลงไปด้วยดีนะครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย